ถ้าไม่ลองก็คงไม่รู้ ถ้าไม่ไปดูก็คงไม่เห็น อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมทุกเช้าเย็น ก็คงไม่ได้เห็นอะไร ยังมีหาดทรายทอดยาวสุดตา ท้องทะเลสีฟ้าสดใส ดอกไม้หลากสีปลีบานรอเธออยู่ทุกวัน ออกไปดูน้ำทะเลจูบฟ้าไปปีนภูผาแล้วคุยกับพระจันทร์ ไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องใด จับมือฉันไว้แล้วไปด้วยกัน จะไกลจะไกลไม่ต้องหวั่น มีเธอมีฉันก็สุขใจ ไม่ว่าวันนี้จะแดดหรือฝน ก็มีให้เราได้เลือกกันไป ไม่ว่าฝนจะตก จะหนาวอย่างไร เมืองไทยยังแสนงดงาม ยังมีหาดทรายทอดยาวสุดตา ท้องทะเลสีฟ้าสดใส
บ้านห้วยห้อมเป็นหมู่บ้านชนเผ่ากะเหรี่ยง กลุ่มชาติพันธุ์ที่เรียกว่าปกากยอ ก่อตั้งมานานประมาณ สองร้อย ปี ผู้ก่อตั้งหมู่บ้านชื่อผู้เฒ่าโกรบอ และแม่เฒ่าแอะพอ หากคิดเวลาคิดเป็นชั่วคนก็ได้ประมาณ เจ็ด ชั่วคนค่ะ เรียกตามภาษาถิ่นว่า ชอติ หรือซอปิ หมายถึงผีไก่น้อยที่ชอบไล่คน จากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน ในการก่อตั้งครั้งแรก มีจำนวนครอบครัว สาม ครอบครัว ต่อมาจำนวนประชากรได้เพิ่มขึ้น โดยมีชาวบ้านอพยพมาจากหมู่บ้านต่างๆ ได้แก่ บ้านแม่สะกั้ว บ้านแม่งะ บ้านแม่สะปึ้งเหนือ บ้านแม่สะแมง และบ้านหนองม่วน จนกรมการปกครองได้จัดตั้งขึ้นเป็นหมู่บ้านห้วยห้อมหมู่ที่หนึ่ง ตำบลห้วยห้อม อำเภอแม่ลาน้อย มีนายเคแฮเป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรกค่ะ
ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเล และทางเหนือก็มีภูเขามากมาย ทางอีสานเรามีส้มตำที่อร่อยกันได้ทุกวันส่วนภาคกลางเป็นเหมือนต้มยำกุ้งชามใหญ่ เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจ นั้นรอเธอ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินมาที่บ้านห้วยห้อมถึงสามครั้ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตามลำดับ และได้พระราชทานสิ่งของพันแกะให้กับพระสกนิกร และได้ทรงมีพระราชดำรัสกับชาวบ้านห้วยห้อม ให้ช่วยกันดูแลและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ แหล่งน้ำและป่าไม้ จึงทำให้ผืนป่าแห่งนี้ยังคงความอุดมสมบูรณ์มาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ไปเถอะไปไปเที่ยวกัน ไปเถอะไปไปด้วยกัน ได้เวลาต้องทิ้งงาน ให้รางวัลกับหัวใจ เปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะ ที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตก เรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อน ได้เวลาให้ใจพักใจเวลาต้องไปเป็นเนจร
หมู่บ้านกะเหรี่ยงห้วยห้อมมีชื่อเสียงด้านการปลูกกาแฟ เนื่องจากเป็นพื้นที่สูง มีอากาศและสภาพดินที่ดี ทำให้ผลผลิตกาแฟมีคุณภาพดี นอกจากกาแฟแล้ว ชาวบ้านที่นี่ยังมีอาชีพเสริม คือการเลี้ยงแกะ และมีการทอผ้าขนแกะจำหน่าย เป็นผลิตภัณฑ์ของหมู่บ้านค่ะ หากท่านมาเที่ยวชมหมู่บ้านกะเหรี่ยงห้วยห้อม ราษฎรในหมู่บ้านเคร่งครัดศาสนาและสุภาพอ่อนโยน
ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลย
เป็นที่ตั้งศูนย์พัฒนาชาวเขาราษฎรได้รับการพัฒนาให้ทำผ้าจากขนแกะ
อยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่ จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็คือไม่คงไท
และปลูกไม้ผลเมืองหนาว จึงเป็นหมู่บ้านตัวอย่างของชาวเขาทั่วไปได้เป็นอย่างดีค่ะ
ย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
หลังจากที่เราได้ขนแกะมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการทอค่ะ เราจะทอในแบบกี่โบราณดั้งเดิม ไม่ใช่กี่กระตุก ซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ
มา นี่อ่อน
อ่าสอนหนูหน่อย อ๋อ อ๋อ โอเค
ๆ
ค่อยๆจับเบาๆแล้วก็ดึงค่อยๆ
จับเบาๆ อ๋อ ค่อยๆจับเบาๆแล้วดึงค่อยๆ
ศิลปะการทอผ้าขนแกะของหมู่บ้านห้วยห้อม นอกจากจะเป็นเรื่องของการถักทอ โดยทั่วไปแล้วยังเชื่อมโยงเข้าถึงวัฒนธรรมและประเพณีของชาวกะเหรี่ยงที่อาศัยอยู่ณหมู่บ้านแห่งนี้อีกด้วยค่ะ เพราะหญิงสาวชาวกะเหรี่ยงจะต้องทอผ้าเป็นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นแม่ศรีเรือน หากทอผ้าไม่เป็นจะไม่มีชายหนุ่มคนใดต้องการเป็นภรรยา จัดว่าเป็นกุศโลบายที่ดีที่นอกจากจะสามารถฝึกหัดเด็กสาวในเผ่าให้เก่งเรื่องงานบ้านงานเรือนแล้วยังเป็นการอนุรักษ์งานฝีมือประจำเผ่าให้สืบทอดต่อมาอีกด้วยค่ะ
ก็คงไม่เห็น อยู่ในห้องสี่เหลี่ยม
เน้นความเป็นเอกลักษณ์ตามลายดั้งเดิมที่เคยทำมา เช่น ลายข้าวโพด ลายดอกเข็ม มีเพิ่มเติมลายใหม่มาบ้าง เช่น ลายเจดีย์ และลายดอกบัวตอง ซึ่งแสดงถึงเอกลักษณ์ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
หลากสี ได้บานรอเธออยู่ทุกวัน ออกไป
ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการทอมีด้วยกันหลายอย่าง อย่างที่เห็นค่ะ เช่น ผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ ย่าม ผ้าตัดเสื้อ ผ้าคลุมโต๊ะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ราคาเนี่ยก็ไม่แพงนะคะ มีให้เลือกทั้งหลักสิบ หลักร้อย เป็นงานฝีมือที่น่าครอบครองสักชิ้น และอีกหลายๆชิ้นเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งจะมีทั้งผ้าทอขนแกะล้วน และผ้าทอขนแกะผสมฝ้ายที่ย้อมสีจากธรรมชาติค่ะ
ไม่ว่าฝนจะตก จะหนาวอย่างไร เมืองไทยยังแสนงดงาม ยังมีหาดทรายทอดยาวสุดตา ท้องทะเลสีฟ้าสดใส ดอกไม้หลากสี ผลิบานรอเธออยู่ทุกวัน ออกไป
และผ้าทอขนแกะที่นี่จัดว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทย ซึ่งเป็นไปตามโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ต้องการสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน ผ้าขนแกะจึงเป็นหัตถกรรมที่สร้างชื่อเสียงให้แก่ห้วยห้อมมาช้านานแล้วล่ะค่ะ
ไม่ต้องหวั่น มีเธอมีฉันก็สุขใจ ออกไปดูน้ำทะเลจูบฟ้าไปปีนภูผาแล้วคุยกับพระจันทร์ ไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องใด จับมือฉันไว้แล้วไปด้วยกัน จะไกลจะไกลไม่ต้องหวั่น มีเธอมีฉัน
ชมขั้นตอนการทำผ้าขนแกะแล้ว ก็มาเดินเล่นชมวิถีชีวิตในหมู่บ้าน ชาวบ้านส่วนใหญ่จะเป็นชาวกะเหรี่ยงปกากยอ มีการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งยังคงเป็นประเพณีวัฒนธรรมของชาวบ้านไว้ และที่สำคัญนะคะ ชาวบ้านและเด็กๆที่นี่มักจะเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวมาก รอยยิ้มใสของเด็กน้อยดูแล้วช่างเป็นรอยยิ้มที่บริสุทธิ์ไร้เดียงสาจริงๆนะคะ
มาที่บ้านห้วยห้อมต้องไม่พลาดที่จะมาชมไร่แล้วก็มาชิมกาแฟที่โด่งดัง ระดับกาแฟที่ดังที่สุดในโลกอย่างกาแฟแบรนด์สีเขียวๆที่ทุกคนรู้จักกันดี ก็ยังใช้เมล็ดกาแฟของที่นี่เลยนะคะ
ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเลและทางเหนือก็มีภูเขามากมาย
การชิมกาแฟสดใหม่จากไร่ที่เจ้าบ้านชงให้ดื่มแบบฟรีๆ ย้ำว่าฟรีๆนะคะ เป็นอีกหนึ่ง must do ที่นักท่องเที่ยวต้องทำค่ะ
เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มันพร้อมกับความจริงใจ นั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอ
และที่สำคัญ กาแฟห้วยห้อมเป็นกาแฟพันธุ์อาราบิก้าที่รสชาติเข้มข้น ถือได้ว่าเป็นผลผลิตชั้นดีที่มีสารกาแฟระดับยอดเยี่ยม มีคุณภาพสูง รสชาติเยี่ยม หอมหวนชวนดื่มค่ะ
ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน พวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน โอ้ไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกัน
ซึ่งการเพาะปลูกของที่นี่นะคะ ไม่ใช้สารเคมีใดๆให้เกิดสารตกค้าง เป็นสวนกาแฟที่ได้รับการรับรอง จี เอ พี จากกรมวิชาการเกษตร จนได้รับการยอมรับและก็ส่งจำหน่ายให้กับโครงการหลวง และร้านกาแฟดังของโลกที่สุดแสนจะแพงเลยทีเดียวค่ะ
แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน
ซึ่งในปัจจุบันชาวบ้านห้วยห้อมสามารถผลิตกาแฟแบบครบวงจร ตั้งแต่การเพาะกล้ากาแฟ การผลิต การเก็บ ไปจนถึงการคั่วและบดกาแฟ จนกระทั่งบรรจุหีบห่อสวยงามแบบนี้ค่ะ
ถ้าไม่ไปดูก็คงไม่เห็น อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมทุกเช้าเย็น ก็คงไม่ได้เห็นอะไร ยังมีหาดทรายทอดยาวสุดตา ท้องทะเลสีฟ้าสดใส ดอกไม้หลากสีปลีบานรอเธออยู่ทุกวัน ออกไปดูน้ำทะเลจูบฟ้าไปปีนภูผาแล้วคุยกับพระจันทร์ ไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องใด จับมือฉันไว้แล้วไปด้วยกัน จะไกลจะไกลไม่ต้องหวั่นมีเธอมีฉันก็สุข
ทั้งนี้ภายหลังการเข้ามาดูแลของโครงการหลวง กาแฟที่นี่มียอดการทำสัญญาสั่งซื้อตลอดทั้งปีค่ะ มีการจัดจำหน่ายส่งออกกว่า สิบ ประเทศ สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านและก็ชุมชน โดยทุกๆปีเนี่ย ในช่วงเดือนธันวาคมจะมีการจัดเทศกาลกาแฟสดห้วยห้อมขึ้นค่ะ ซึ่งนักท่องเที่ยวผู้ชื่นชอบในรสกาแฟไม่ควรพลาดด้วยประการละทั้งปวงค่ะ รีบๆมาที่นี่นะคะ เราจะได้ดื่มกาแฟฟรีๆแบบนี้ แบบที่วิกำลังดื่มอยู่นี่แหละค่ะ
ออกไปดูน้ำทะเลจูบฟ้าไปปีนภูผาแล้วคุยกับพระจันทร์ ไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องใด จับมือฉันไว้แล้วไปด้วยกัน จะไกลจะไกลไม่ต้องหวั่น มีเธอมีฉันก็สุขใจ
ได้จิบกาแฟฟรีๆที่พี่เขาให้มาได้ชิม แล้วก็พี่ก็ยังใจดีนะคะ มีอาหารให้เราได้ทานกันอีกด้วยนะคะ ที่นี่นะคะเขาก็จะมีโฮมสเตย์ให้เราพักผ่อนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพักค้างคืนกันที่นี่ค่ะ ฝันดีกับความสุขที่ได้สัมผัส และถ้ามาพักที่โฮมสเตย์บ้านห้วยห้อมแห่งนี้ ก็จะมีผักสดแสนอร่อยที่ปลอดสารพิษให้เราได้รับประทานกัน อาหารอร่อยๆบรรยากาศดีๆ แล้ววีก็เชื่อค่ะว่าถ้าหากคุณผู้ชมนะคะ ได้มาพักที่โฮมสเตย์บ้านห้วยห้อมแห่งนี้ ก็จะเป็นโปรแกรมการท่องเที่ยวที่มีความสุขและก็น่าสนใจอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ทานกันข้าวกันเลยค่ะ
ไปเถอะไปไปเที่ยวกัน ไปเถอะไปไปด้วยกัน ได้เวลาต้องทิ้งงาน ให้รางวัลกับหัวใจ เปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะ ที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อน ได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไป
ที่นี่นะคะมีบ้านพักแบบโฮมสเตย์ห้าหลัง และกำลังขยายเพิ่มเติมในอนาคต โดยแต่ละหลังรองรับนักท่องเที่ยวได้ สิบถึงยี่สิบ คนค่ะ มีอาหารพื้นบ้านราคาไม่แพง โดยคิดค่าใช้จ่ายอัตราค่าห้องพักคนละ หนึ่งร้อย บาท ค่าอาหารมื้อละ ห้าสิบ บาท และมีไกด์ท้องถิ่นนำเยี่ยมชมรอบๆหมู่บ้านครั้งละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ
ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลยอยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็คือในคนไทย เธอก็มีกระเป๋าแต่ฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
อย่าไปแต่ตัวกับเสื้อผ้า
เราจะพาหัวใจไป
เอาหัวใจใหม่ไปซึมซับ
รับความสุขตั้งมากมาย
เอาหัวใจใหม่ไปเรียนรู้
ที่เราอยู่แบบไทยๆก็เอาหัวใจใหม่ไปเที่ยวด้วยเอาไปช่วยกันเที่ยวไทย เมืองไทยจะได้สวยไปแสนนาน
พักผ่อนที่โฮมสเตย์บ้านห้วยห้อม นับเป็นโปรแกรมท่องเที่ยวที่น่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยว ที่อยากจะสัมผัสชีวิตของชาวเขาเผ่าปกากยอ ชมธรรมชาติที่สวยงามและอากาศเย็นตลอดปีค่ะ
เขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
การเดินทางมาที่บ้านกะเหรี่ยงห้วยห้อม สามารถใช้ทางหลวงหมายเลข หนึ่งสองหกหก โดยห่างจากตัวอำเภอแม่ลาน้อย สามสิบห้า กิโลเมตร มีแยกออกจากทางหลวง หนึ่งร้อยแปด จุดตรงข้ามไปรษณีย์แม่ลาน้อย รถเก๋งสามารถขับขึ้นไปได้นะคะ
ถ้าไม่ลองก็คงไม่รู้ ถ้าไม่ไปดูก็คงไม่เห็น อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมทุกเช้าเย็น ก็คงไม่ได้เห็นอะไร ยังมีหาดทรายทอดยาวสุดตา ท้องทะเลสีฟ้าสดใส ดอกไม้หลากสีปลีบานรอเธออยู่ทุกวัน ออกไปดูน้ำทะเลจูบฟ้าไปปี นภูผาแล้วคุยกับพระจันทร์ ไม่ต้อง
มาที่บ้านห้วยห้อมในโครงการหลวงแม่ลาน้อยแห่งนี้ เปรียบเสมือนกับอยู่ในดินแดนแห่งความฝันจริงๆค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเดินไปทางไหน เราก็สัมผัสได้ถึงความสุขจากธรรมชาติที่สรรสร้างขึ้น แล้วก็จากน้ำใจของผู้คนที่นี่ค่ะ วันนี้วิต้องขอขอบคุณพี่มาริวันนะคะ ที่ดูแลวิเป็นอย่างดีเลย และวิจะหาโอกาสมาเยี่ยมที่นี่บ่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะ
จะหนาวอย่างไร เมืองไทยยังแสนงดงามยังมีหาด
แม้วิจะเป็นเพียงแค่นักท่องเที่ยวที่เพียงแค่เดินผ่านมาในระยะเวลาสั้นๆ แต่ความประทับใจที่ได้รับจากผู้คนที่นี่ได้เปลี่ยนภาพความทรงจำใหม่จากพื้นที่ห่างไกลความเจริญ การคมนาคมลำบาก เป็นจุดหมายปลายทางแนะนำสำหรับทุกๆคน ให้สร้างโอกาสเดินทางมาสัมผัสเส้นทางธรรมชาติที่ไร้การปรุงแต่งใดๆ อย่างเส้นทางนี้ค่ะ
ไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องใด จับมือฉันไว้แล้วไปด้วยกัน
ขอบคุณโครงการหลวงแม่ลาน้อยมากๆ ที่ทำให้วีได้รู้ว่าเมืองไทยของเราก็ยังมีที่ท่องเที่ยวดีๆแบบนี้อยู่ค่ะ และถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาเยี่ยมเยียนอีกแน่นอนค่ะ
ออกไปดูน้ำทะเลจูบฟ้า ปีนภูผาแล้วคุยกับพระจันทร์ ไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องใด จับมือฉันไว้แล้วไปด้วยกัน จะไกลจะไกลไม่ต้องหวั่น มีเธอมีฉัน ก็สุขใจ ออกไปดูน้ำทะเลจูบฟ้า ปีนภูผาแล้วคุยกับพระจันทร์
อาจหาได้เจอจากที่ไหนไหน ไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกัน ไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกัน ไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมัน ไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกัน